ดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ช่องนาลอตเตอรี่เก่า ก็วันนี้ก็จะมีลอตเตอรี่เก่าตั้งแต่ปีสามหนึ่งมาเสนอขายให้นะครับ อย่างนี้ก็เป็นลอตเตอรี่เก่าของปีสามหนึ่งนะครับ อ่า อย่างนี้ ขายอยู่ใบละสี่สิบบาทนะครับ ลอตเตอรี่เก่าปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อ่า ตัวนี้เป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับ อ่า สี่สิบบาทครับ ตัวนี้เป็นเดือนพฤษภาคม อ่า เดือนพฤษภาคมปีสามสอง ขายอยู่ใบละสี่สิบบาทเช่นกันครับ อืม ตัวนี้ปีสามสาม อ่า ของเดือนพฤษภาคมเหมือนกัน ปีสามสาม ขายอยู่ใบละสี่สิบบาทนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นปีสามห้า เดือนพฤษภาคม ขายอยู่ใบละสามสิบบาทนะครับ สามสิบบาทนะ อ่า ตัวนี้ก็ปีสามห้า สามห้า ขายอยู่สามสิบบาทเหมือนกันนะครับ ดูนะครับ คนละแบบนะ อืม ส่วนตัวนี้เป็นปีสามหก อ่า สามหก นี่ขายอยู่ใบละยี่สิบห้าบาทนะครับ ปีสามหกนะ ปีสามหกมีสองแบบ อ่า สองลวดลาย อ่า สองลวดลาย ใบละยี่สิบห้าบาท อืม ใบละยี่สิบห้าบาท ส่วนตัวนี้เป็นปีสามเจ็ด อ่า นี่นะครับ สามเจ็ด ก็ขายอยู่ใบละยี่สิบห้าบาทนะครับ สำหรับใครที่สะสมลอตเตอรี่เก่า หรืออยากเก็บสะสมลองเก็บสะสมดู อ่า ก็จะมีลอตเตอรี่ตั้งแต่ปียุคแรกๆ ตั้งแต่ปีสองสี่กว่าๆ จนถึงปีสามเจ็ด ผมมาเสนอขายให้ เผื่อเกิดชอบเดือนไหนก็ลองทักมาคุยกันนะครับ สวัสดีครับ